สวัสดีค่ะ พี่เพื่อนเพื่อนชาว YouTube นะคะ ยักษ์ใหญ่เชเก้าศูนย์ค่ะ วันนี้นะคะ เจ้ายักษ์ของเราก็มาแปลงยางเหมือนเดิมนะคะ นี่ดินก็ยังชื้นๆอยู่นะคะ นี่ค่ะเป็นร่องรอยเจ้ายักษ์ รอยเจ้ายักษ์ไปอยู่ มันยังชื้นอยู่นะคะ แต่ว่าก็ต้อง มาก่อนนะคะฝนตกฝนหยุดไปสองวันนะคะ วันนี้ก็ อีกวันหนึ่งก็น่าจะเป็นสามวันละ แต่ไม่แน่ใจมันจะ มาตอนไหน แปลงนี้เขามีคิวนัด ตั้งแต่ฝนยังไม่ตกนะคะ พอจะเข้าให้เขาฝนตกปุ๊บยาวเลยค่ะอาทิตย์หนึ่ง นี่ฝนหยุดไปสองวัน เมื่อวานก่อนกับเมื่อวานเนาะ อ๋อรวมวันนี้ด้วยก็อาจจะสามวัน ก็เข้าพี่เขาก่อนเพราะว่าเดี๋ยวเขาจะเบิกยางแล้วค่ะ นะคะตัดแล้วก็ ซอยด้วยนะคะ ทั้งตัดทั้งซอยหญ้าก็ไม่หนานะคะ เพราะว่า เพิ่งตัดไปเมื่อตอนต้นปีค่ะ อย่างนี้นะคะ โสดหนึ่งก็ไม่ยาวนะคะ มันโสดสั้นๆนะคะ แต่ความ กว้างของ เรื่องค่ะของสวนก็เยอะอยู่นะคะนะคะยาวยาวไปนู่นนะคะหญ้าไม่หนาค่ะ มันเป็นต้นเฟิร์นพวกเนี้ยเล็กๆแต่ง่ายๆสบายๆแล้วกล้วยป่า แล้วส่วนนี้ก็ไม่ตัดยางมาสองปีแล้วเหมือนกัน มันก็เลยไม่ต้อง อันนี้มาก ก็ไม่ถือว่าไม่รกนะคะเนี่ยไม่รกเลย สบายสบายเลยค่ะ เจ้ายักษ์กับพี่คนขับแก้วคึกกันใหญ่แล้วค่ะ วันนี้เขาคึกกันมาก เพราะว่าเขาหยุดงานมาเป็นอาทิตย์ละ พอบอกว่าออกงานได้ปุ๊บ คึกคักใหญ่โต เนี่ยค่ะเป็นต้นปูนแบบนี้นะคะ ตัดง่ายค่ะ มันไม่ใช่ มันเป็น นะคะ ง่ายง่ายแล้วก็หญ้าพวกนี้ สบายสบายเลยค่ะ เรื่อยๆเลยวิ่งชิวๆนะคะ วันนี้พูดถึงอากาศ ก็ ถือว่าดีนะคะเนี่ยมีลมแดดออกน้อยๆแล้วก็ <laughs> มันจะมีครึ้มเป็นบางส่วนนะคะไม่แน่ใจว่ามันจะตกฝั่งไหน ตกไม่ตก ดูนะคะ แปลงนี้ก็ติดกับ แปลงของในหัวนะคะนะคะแปลงของในหัวกันกลางอยู่ ก็เดี๋ยวเราพอแปลงนี้เสร็จใช่ไหมคะเราจะข้ามแปลงของในหัวไปตัดแปลงติดกันตรงนู้น แปลงเจ้าของรถ ไม่ต้องตัดก่อนค่ะเว้นไว้ก่อน นี่นะคะ นี่นะคะ นี่พี่คนขับแกก็ใส่สองเพลานะคะ แล้วก็รีบมากไม่ได้ด้วยค่ะ เพราะว่าดินมันยังชื้นๆอยู่มันเละๆอยู่ นะคะ ฝากกดติดตามกดกระดิ่งนะคะ ยักษ์ใหญ่เชตาศูนย์ นะคะ วิ่งก็ห้าเที่ยวค่ะ ไปกลับ อยากวิ่งไป นี่เที่ยวที่สี่แล้วนะคะ เที่ยวค่ะโสดหนึ่งห้าเที่ยวนะคะ ซอยนี่ก็น่าจะครั้งเดียวค่ะ วิ่งไป มีพี่คนขับแก แกบ้าพลังแล้วค่ะ เราว่าจะเก็บโซนนี้ให้ไอ้ เที่ยวเดียวให้เสร็จก่อนแกวิ่งไปนู่น คึกใหญ่นะคะ ไม่ได้จับรถไม่ได้วิ่งรถเจ้ายักษ์ไม่ได้วิ่งกันมาสองคนเขา คึกค่ะคึก อ่าเสร็จงานแล้วค่ะ เรียบร้อยแล้วโสดนี้ ยังไงฝากกดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะคะ ยักษ์ใหญ่ T-S เก้าศูนย์ พบกันคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ